ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ somsa จะมา DIY เรื่อง อ่า ชุดหมีนะคะ ชุดหมี อ่า จากชุดหมีอะค่ะ แล้วทีนี้เราจะแต่งยังไงให้เป็นเสื้อช็อปหรือเสื้อแขนยาวธรรมดานะคะ มาค่ะ อันนี้ชุดหมีจะตัดนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถุงข้างหลังนะเนี่ย ที่ชุดหมีจะมีกระเป๋าข้างหลัง เราเลาะออกนะคะ เศษนี้ คือ อ่า สำคัญด้วยนะคะ คือความยาวของลูกค้าเราระดับไหน อันนี้ของ somsa สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดนิ้วนะคะ เราก็วัดจาก อ่า หลัง หลังมาเนี่ย สามสิบเอ็ดนิ้ว ที่เหลือเราก็ทำขอบนะคะ แล้วก็คุ้นทำขอบนะคะ สามสิบเอ็ดนิ้ว แล้วแต่นะคะ อาจจะ อันนี้คือ how to วิธีทำนะคะ อันนี้รอยกระเป๋าข้างหลังและแกะออกนะคะ แล้วก็ยางยืดที่จ้ำอยู่เนี่ย ให้แกะออกนะคะ ให้แกะออก เห็นไหมคะ แกะออกมันก็จะเป็นเสื้ออย่างนี้ ซิปชุดหมีมันจะเป็นไม่ใช่ชิปถอดนะคะ เราต้องเปลี่ยนซิปด้วยนี่แหละค่ะ สไตล์ของการ อ่า ใส่ทิปถอดนะคะ เห็นไหม ซิปตัวเนี้ยจะถอดได้ เนี่ยค่ะ ซิปชุดหมีอันเดิมไม่ไม่ถอดนะคะ มันก็จะเป็นเห็นไหมคะ ซิปชุดหมีมันก็จะมีแต่ อ่า ลงไปลงมาเฉยๆนะคะ นี่นี่วิธี DIY แล้วทีนี้แขน แขน ที่จริงที่จริงเป็นแขน แขนใส่ตีนตะขาบอะค่ะ แขนธรรมดา ทีนี้เอาเขาอยากได้ทำแขนแบบนี้แล้วติดเป๊ก นะคะ ก็เป็นแขนเชิ้ตธรรมดานั่นแหละ เวเนี่ยเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มา DIY แขนถ้าเรา ชอบสไตล์เดิมของเขาอะค่ะ เอาสไตล์ใหม่คือ อ่าทำเป็นแขนเชิ้ตอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนก็จะเป็นแขนแขนยาวๆ แล้วก็มีอะไรนะ มีอ่า มีตีนตะขาบมาติดนะคะ คือไม่เป็นอ่าแขนเชิ้ตอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ DIY นะคะ ส่วนที่นี่ก็คือกระเป๋า กระเป๋านี่ก็ยังอยู่นะคะ หมายถึงไม่ลึกหรอกแต่ก็เป็น how to อะค่ะ เนี่ย สิ่งที่ได้นะคะ จากเอาอ่า เอาชุดหมีมา DIY เป็นเป็นเสื้อช็อปหรือเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ คือเสียดายเนื้อผ้าว่างั้นเถอะ เพราะว่า อ่า เนี่ยนะคะ เทคนิค DIY จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย มือก็ทำแบบไหนก็ทำแบบเสื้อเชิ้ตอะค่ะ ที่ช่างชาทำได้นะคะ บึ๊บ ตะเข็บตะขอยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะชุดหมีที่เอามา DIY เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ อันนี้คือส่วนล่างของเขานะคะ ที่ช่างชาติตัดออกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็บางส่วนก็จะตัดออกมาทำทำปลายแขนนะคะ เขาอยากได้ปลายแขนเชิ้ตติดเป๊กใหม่ เนี่ยค่ะ นี่คือชิ้นส่วน อันนี้คือข้างล่างของเขากระเป๋าที่เราตัดได้จำนวนคือความยาวของลูกค้าเท่าไหร่ สามสิบเอ็ด นิ้วเราก็ใส่ สามสิบเอ็ด นิ้วให้เขาอะค่ะ แล้วที่เหลือเราก็มากุ้นขอบเอา แต่สมมุติว่าถ้าคนตัวเล็กก็คงจะอยู่ระดับสูงขึ้นมาอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเขาปล่อยไว้ยาวนะคะ วิธีเทคนิคแล้วก็ไล่ไอเดียของชุดหมีมากลายเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ซัมซ่าตัดได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ซิปอ่าซิปถอดใหม่นะคะ ซึ่งซิปของเขามันจะเป็นซิปแบบนี้ เนี่ยซิปชุดหมีมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นข้างล่างข้างบนแค่นี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือซิปชุดหมีหัวท้ายคือรูดล่างรูดบนนะคะ แต่ทีนี้พอมาเป็นเสื้อ พอมาเป็นเสื้อช็อปแล้วเราต้องเป็นซิปถอดเท่านั้นนะคะ เวลานั้นมันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นซิปถอดให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหม เวลาเขาถอดก็คือเป็นชิ้นส่วนของเอ่อกระดุมเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ ไม่ง่ายนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้เทคนิค อันนี้ช่างชาติทำไปให้ดูนะคะว่าเทคนิคทำอย่างนี้ DIY ในสไตล์ของช่างซ่านะคะ จากชุดหมีมาเป็นเสื้ออ่าจากชุดหมีมาเป็นเสื้อเชิ้ตว่างั้นเถอะนะคะ แนะนำงาน DIY ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next see you next คลิปนะคะ